เป็นคนแบบไหนก็มีกองทุนให้เลือก
ใช่เหรอ
ไอ้เจด
เฮ้ย
เอ้ยว่าไงเพื่อน
ไหนดูอังเปาดิว่าได้อะไร
เฮ้ย ได้มา300
ต้องไปฉลอง
ฉลองกับสาวๆด้วย น้องคะ คืนนี้ไปปาร์ตี้กับพี่เจด and the gang นะ เอ้า
Enjoy ชีวิตเนาะ
มาก
ทำไมเราใช้เงินเดือนชนเดือนทุกเดือนเลยวะ
อย่าเพิ่งท้อครับ แค่จำไว้ว่า พอเงินเดือนออกก็แบ่งมาลงทุนก่อน enjoy ชีวิต แค่นี้ก็ enjoy ชีวิตเหมือนเดิม คน enjoy ชีวิตแบบนี้ KTAM ก็มีกองทุน KTST Plus ให้อุ่นใจ ให้โอกาสรับผลตอบแทนมากกว่าดอกเบี้ยเงินฝากจากการลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพดี ระดับ Investment Grade
ไม่เอาอ่ะเสียชื่อคน enjoy ชีวิตหมด
เออไม่คูลเลยใช่ไหมเจด
ขอโทษนะ พี่แบ่งเงินไปลงทุนนะ ก็เลยซื้อได้แค่ชานมไข่มุกมาฝาก แต่ที่พี่ทำไปทั้งหมด ก็เพื่ออนาคตของเรานะ
เป็นคนแบบไหนก็ปรับชีวิตให้ติดลมบนได้กับหลากหลายกองทุนจาก KTAM
ลงทุนเลย